วันนี้โชว์ฟอร์มเป็นสไปเดอร์ตาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้ใจได้เสมอเวลาที่พี่ตาลลงสนาม เป็นไงบ้างครับเกมวันนี้พอใจฟอร์มตัวเองไหม
ก็สนุกครับสนุกกับเกมวันนี้ก็สนุกมากแล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็คอยช่วยเหลือคอย support ซึ่งกันและกันนะครับวันนี้
ครับจริงๆเปลี่ยนทีมเกือบยกชุดจากเกมเมื่อกลางสัปดาห์นะครับแล้วตาลเองก็ต้องโชว์ super save ค่อนข้างเยอะพอสมควรพอใจฟอร์มตัวเอง
ก็พอใจครับพอใจครับแล้วก็ องค์ประกอบหลายอย่างครับคือมีน้องๆคอย support คอยทั้งมีทั้งโค้ชประตูแล้วก็ ผู้ใหญ่เลยอย่างพี่โค้ชพี่แบนมีอะไรคอย
ครับ
support อยู่ครับคอยช่วย
โดยเฉพาะจังหวะจุดโทษแหม ไม่แบบว่าไม่แตกต่างจากน้องตองเลยนะครับมันมีเทคนิคไหมครับทำไมแบบว่ามือหนึ่งมือสองแบบเหมือนกันเดะเลยครับเซฟจุดโทษได้
ก็น่าจะเป็นแบบ คือ ง่ายๆเขาน่าจะคิดทางไหนก็ทางนั้นนะครับคือถ้าเข้ามันก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากกว่าแต่มันอาจจะเป็นแบบการ เป็นจังหวะมากกว่าครับ
ถ้าเกิดใครตามดูการเล่นของตาลมาสมัยก่อนนะก็เป็นจอมเซฟจุดโทษอยู่แล้ว
ครับผม
ครับผมฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับรวมไปถึงทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยชนะนัดแรกแล้วอีกครั้งหนึ่งก็นู่นแหละกลับมาจาก AFC ก็จะเจอกับ BC เทโรนะครับคาดหวังแค่ไหนในทัวร์นาเมนต์นี้ฮะ
ก็ ทัวร์นาเมนต์นี้ก็ยังไงก็ มันอาจจะเป็นการลองตัวผู้เล่นแล้วก็ อีกกระทั่งแบบมีทั้งน้องๆใหม่ๆแล้วก็
ครับ
พวก เป็นระบบใหม่หลายๆอย่างก็ผมว่า ก็ค่อยๆดูกันต่อไปครับอาจจะต้องแบบปรับเปลี่ยนหรืออาจจะบางทีอาจจะลงไม่เต็มก็ได้อาจจะบางคนอาจจะไม่ได้ลงแต่ว่าต้องดูครับผมว่าน่าจะสนุกครับในเกมนี้อาจจะ ได้แชมป์ครับอาจจะมีลุ้นแชมป์ลุ้นรายได้ครับสบาย
ครับคาดว่ากลับไปห้องพักน่าจะโดนอำจังหวะเซฟจุดโทษ
ๆก็น่าจะโดนอำครับ